โอเค ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับผมทุกคนสงสัยใช่ไหมว่า คลิปผมหายไปไหนตอนวันศุกร์นะครับผมสรุปก็คือผมไม่ได้ลงคลิปนะครับผม สาเหตุที่ผมไม่ลงคลิปนะครับเพราะเกมนี้นะครับ
Infestation SEA
เอาภาษาง่ายๆก็คือ WarZ นั่นแหละ แค่ WarZ นั่นแหละ ติดชิบหายเลยตอนนี้ กูอยู่โซนไหนของโลกเนี่ยอ้าวไอ้เหี้ยกูเดินย้อนกลับเหรอ เราจะไปโซนสู้บอสกัน นะครับผม โอเคก็เอาจริงๆนะ คือที่คุณเห็นแล้วแหละ ผมบอกไปต้นคลิปว่าตอนนี้ช่วงนี้ติดเกม WarZ หนักมากเลยนะครับผม จริงๆแล้ว WarZ นี่ ผมไม่ได้เล่นเป็นปีแล้วนะ ประมาณ5 กว่าปีแล้วมั้ง เลิกเล่นตั้งแต่ตอนที่ มีคอมส่วนตัวแล้วมั้ง ก็น่าจะ ช่วงอายุ17ก็เลิกเล่นแล้วเนาะโอเค ก็เอาจริงๆมันเป็นเกมที่ เรียกง่ายมากก็คือแค่เอาชีวิตรอด ให้ได้แค่นั้นเองฟาร์มของเอาชีวิตรอดฟาร์มของเอาชีวิตรอดเนาะ มีแค่นั้นจริงๆนะครับผม เอาจริงๆ WarZ อ่ะเป็นเกมที่ผมแทบไม่ค่อยได้ฆ่าคนเท่าไหร่นะครับผมส่วนใหญ่จะโดนเขายิงตายก่อนนะ ก็เลยแบบ โอ้โหไม่เคยได้ยิงอ่ะเอาจริงๆคนนะ ไม่ได้ยิงเลยอ่ะน้อยมากที่เราจะได้ยิงคนเนาะแต่ WarZ ล่าสุดนี้ก็ถือว่า อะไรมันก็ดูยากขึ้นเนาะแต่ก่อน snipe drop ง่ายง่ายกว่านี้เยอะนะแต่ยันนี้ snipe drop ยากไปนิดนึงนะครับผม แต่ก็สมควรแล้วล่ะควรจะ drop ยาก ไม่นั้น snipe ไม่คนเล่นเกลื่อนแน่นอน แล้วก็ได้ยินว่ามีการตกปลาด้วยผมก็เลยแบบเอ้ยน่าสนใจนะจ๊ะ จริงๆชอบทำอะไรแบบชิวๆอยู่แล้วล่ะ แต่ในคลิปนี้คือเป็นการ3 ชั่วโมงนะครับผมก็คือเปิดเอาของนั่นแหละเอากล่องนะครับ ซึ่งเราก็ได้กล่องก็เอาไปเปิดเล่นสัก2กล่องจริงๆได้แค่2กล่องแหละก็เลยเปิดเล่นหมดเลยนะครับผมก็เลยแบบ ตามสภาพแล้วกันนะครับผมกาชาเกลือนะครับผมแบบเกลือน่าสงสารชิบหายเลยกูแบบไอ้เหี้ย กูอยู่ทำไม3 ชั่วโมงแต่หลับก็ไม่หลับ จริงๆแล้วคือตลอดการเล่นผมนี่ค่อนข้างจะง่วงนอนมากเลยนะครับผมแบบง่วงนอนมากๆเลย นะส่วนบอสเอาจริงๆใช้ปืนแทบทุกชนิดนะผมคิดว่าใช้ปืนแทบทุกชนิดในการสู้กับบอสนะ แต่บอสค่อนข้างจะอึดอึดจริงๆนะอันนี้ยอมรับว่าอึดมากนะครับผมคือยุคที่ผมเลิกเล่นเกม ช่วง ซูเปอร์ซอมบี้ออกมาพอดีนะครับผมคือยุคนั้นแหละที่ผมเลิกเล่นเกม WarZ เนาะ ก็เลย ไม่ได้กลับไปเล่นนานมากเลยนะก็เลยลืมขั้นตอนการวางโล่นู่นนี่นั่นลืมไปหมดแล้ว จริงๆเราก็เล่นก็ไม่ค่อยฆ่าใครเท่าไหร่หรอกเราเป็นคน friendly friendly ด้วยแหละแต่ฝั่งตรงข้ามเขาไม่ friendly อ่ะเขาเอากระกัวยัดหน้าเรา เดี้ยงนะจ๊ะ แต่ดีหน่อยที่ ออกตัวเกมนี้ไม่มีการเปิด BK ถ้าเปิด BK คือโคตรลำบากแน่นะครับผม โอ้ เจอบอสพอดีเลย โอ้ โอ้โอเคได้ปืนนี้มา หน้าตาเหมือนกันอีกต่างหาก แต่ตัวนี้มาโอ้ แม็กเหมือนเดิม สกาไข่แกะ โอเคก็ อันนี้ก็ที่ผมบอกคือได้สกาไข่แกะก็คือ ผมได้บ่อยมากเลยครับผมก็คือเจอบ่อยแล้วแหละแล้วก็ทิ้งบ่อยด้วยนะครับผม แต่รู้สึกสกายไข่รู้สึกจะเอาไปขายได้ราคา3บาทนะต่อกระบอกหนึ่งนะ แต่อันนั้นผมไม่ได้สนใจขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าด้วยสกา เอาจริงๆตั้งแต่เล่นมาผมไม่ได้เคยเจอแม็ก ที่ใช้สลับของสกาเลยเนาะแมกกาซีน100นัดกับ แม็กเอาแค่30นัดผมก็ไม่เคยเจออะตั้งแต่เล่นมาเนาะ โอเคก็ ผมก็ ฟาร์ม อยู่ตรงนั้นอะจนกว่าจะฆ่าผีครบ500ตัวเพราะว่าเรามีภารกิจต่อตัวนั้นเนาะ แล้ว เราก็เจอผู้เล่นคนหนึ่งนะครับผมเขามาอยู่ใกล้ๆผมนะครับเขาชื่อว่า Good Day นะครับผม จริงๆผมเจอเขาตั้งแต่เมื่อ ไอ้นี่แล้วล่ะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ ก็คือเมื่อวานของคลิปนี้นะครับผมที่เล่นอยู่เนาะ โอเค ไอพี่ซุปเปอร์ซอมบี้อยู่ไหนวะ โอ้วนกลับมาแล้วเหรอ ว่าไงวันนี้ได้สไนปะ ไม่เลยโอ้ เดี๋ยวอีกสักพักพี่แกก็จะมาแล้ว เออถามจริงมันไม่มีเสื้อเกราะอื่นแล้วหรอนอกจากเกราะไอ เกราะเขียวเนี่ย ตังล้านล้านมี drop นะเกาะเหล็กอะแต่ drop ยากหน่อยอะ หรอ drop จากบอสหรอหรือว่า drop จากที่ไหน หรือว่าแค่เดินหาแล้วก็เจอ drop พื้นโอ้ drop พื้นไปสนามบินดีไหมก็ drop พื้นเนี่ย โอ้จะต้องไปสนามบินแล้วสภาพเนี่ย ตรงนี้มีโอกาส drop อยู่นะเมื่อวานก็เจอนะหมวกเคอะ หมวกเคเอ๊ะ หมวกเคคือหมวกอะไรอะหมวกที่มันมีแว่นปะ ไอหมวกเลเวล2อะ อ๋อ เอาโยนทิ้งไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> พอดีว่ามันเกะกะช่องอ่ะก็เลยต้อง เอามาเผื่อปืนไว้อ่ะ มันขายได้เท่าไหร่ไอ้พวกหมวกเนี่ย เห็นเขารับ1/1มั้งอ๋อ ก็คือมันไม่ได้แรงขนาดนั้น เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่แกเขาไปไหนนานแล้วเนี่ย อู้งานนะเนี่ย บอสผีอู้งานป่ะเนี่ย ลงไปรอตีแป๊บ โผล่มาวิ่งไม่ทัน <laughs> เออจริงจริงจริง ตรงเนี้ยจุดดีเลย จุดเล็งบอสดีเลยตรงเนี้ย โอ้โหอย่า ลูกปลายแต่กลับโดนนี่นะ กระเป๋าเขียวว่ะ กระเป๋าเขียวไม่ได้เขียวไม่ได้เขียวเหมือนนายนะ เขียวอีกตัวหนึ่ง อยู่ไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเกินชั่วโมงแล้วนะเว้ยเพื่อน ว้าวมันอู้งานว่ะ90 นาทีเหรอโอ้นานนะอยู่แล้วเนี่ย แปลว่าก็ต้องรอต่ออ่ะก็90 นาทีอ่ะ นั้น นายมาอีกทีหนึ่งตอน20 นาทีก่อนจะถึงป่ะ เพราะว่าผมนับแค่ชั่วโมงเดียวไงไม่ได้นับเป็น2 ชั่วโมง แต่เอาจริงๆมันก็โผล่มาทีต้องชั่วโมงไม่ใช่หรอวะ ชั่วโมงนี้แหละอ๋อ เดี๋ยวกระทืบผีต่อแล้วกัน มึงอย่ามาโผล่จังหวะอยู่กลางป่านะเว้ยผี <laughs> เออ ไอของคราฟเนี่ยคือส่วนใหญ่เราต้องไปซื้อตารางเหรอ พวกอาวุธคราฟอ่ะ แต่มีของคราฟในเซฟอยู่นะ พวกนั้นฟรีอ๋อฟรีเหรอ ไม่ไงคือผมจะคราฟพวกไอไม้ขวาดกับมีดอ่ะ อันนั้นต้องเติมไหมหรือว่า เอ้ยอันนั้นต้องซื้อตารางไหมหรือว่าไม่ต้อง ไปหาที่โต๊ะคราฟได้เลย เหรอ กัดเกะครับเอา ผลสรุปคือต้องซื้อตาราง <laughs> แต่มันก็มีโอกาสคราฟติด 100% ใช่ป่ะล่ะ ต้องซื้อตารางอะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสแต่มัน save ไหมอ๋อ ปกติครับตู้เซฟกันเหรอ แปลว่าตู้เซฟมันต้องใช้ของเยอะครับแน่ๆเลย ครับพวกจอบเลื่อยมาขายอ่ะ อ๋อ เออก็ถามหน่อยดิ พวกไอของไอขวานฟาร์มไม้ฟาร์มเหล็กอ่ะคือค่ามันเอาไปขายเงินจริงอ่ะมันขายเท่าไหร่อ่ะ เอ้ยแล้วขวานกับเลื่อยมันแตกต่างกันตรงไหนอ่ะ คือผมไม่ทันในตรงที่เป็นเลื่อยเลยสิ ผมทันแค่ขวานอะ เลื่อยไว้ตัดเหล็กได้อย่างเดียวอ๋อเออและหินนะ อ๋อหินคือของขวานอย่างเดียวเลย หินกับไม้ส่วนเลื่อยก็ตัดเหล็กอ๋อโอเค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 เข้าใจแหละ น่าจะใกล้มาแล้วล่ะ เดี๋ยวขวานค้าไม่ยากนะแต่ของแม่งเยอะหน่อยเออ มันยายตรงที่คำว่าเยอะนั่นแหละ ไอ้คำที่มันไม่ยากของนายเนี่ยแม่งโคตรเยอะเลยนะอันนั้น <laughs> ใช่ไงเทปกับ เชือก30เชือก drop ยากกว่าอะไรอีกนะเนี่ยรู้ว่าผมดวงไม่ดีวะเนี่ย ไม่ drop เชือกเลยอ่ะ ง่ายเนาะง่ายเนาะ craft ง่ายมากเลยอ่ะ <laughs> เออแต่ drop ยากชิบหาย โน แต่ฟาร์มหายาก นั่นสิ เออแล้วมันมีมันแตกปะ พวกของฟาร์มไอ้พวกขวานฟาร์มเลื่อยฟาร์มเนี่ย มันมีมันแตกไหม ไม่รู้อะไม่เคยแตกอะ เอา แบบใช้อยู่ดีปุ๊บหายไปกับมือเลยอะไรมานั่นอะ นะครับมันซ่อมไม่ได้อะนะครับมันซ่อมไม่ได้อ๋อ โอ้โหแมนจัด ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยตั้งแต่เปิดเซิร์ฟเลยนะ เคยเห็นคนใช้ snipe จริงๆปะ <laughs> แบบใช้ snipe ยิงคนอะไรเนี่ยเจอไหม เจอแต่พวกเก็กลง แต่ไม่เห็นเอามาเล่น อ๋อ เนี่ยบอสมาละ เดี๋ยวไปรอข้างล่างก่อน เฮ้ยตูดมือมันนี่เร็ว มา โอ้โห ปืนเดียวที่ผมใช้นี่หว่า เกลือใช่โคตรเกลือเลย เอ้ยแต่ปืนนี้มันแรงนะ แรงไว้สู้กับบอสแต่ไม่รู้ว่าไว้สู้คนได้หรือเปล่า <laughs> ก็อีกเรื่องหนึ่ง นั้นผมขอละกัน พอดีมันเก็บไม่ได้อ่ะเอ้ยแต่แม็กมันเหลือแค่7 นัดเอง มันก็เหลือกระสุนแค่7 นัดเองใน magazine อ่ะ โอเคเดี๋ยวผมไป safe zone ก่อนละ อยู่ที่นี่คงไม่เหงาใช่ไหม <laughs> โอเคอย่าเจอกันใหม่อย่าเจอกันใหม่ ขอให้ drop snipe ไวๆล่ะ ไปละ จะ drop ไหมก็ยังไม่รู้เลยเฮ้ยศรัทธาหน่อยเถอะเพื่อน ศรัทธาหน่อยเพื่อนศรัทธาหน่อยศรัทธาในน้ำโชคของเจ้าซะ อย่างน้อยก็ดีกว่าดอกสกาไข่แหละ <laughs> นั่นแหละ ก็ดวงดีดอกแต่สกาไข่กับบอสอย่างเดียวอะ โอเคอย่าเจอใหม่อย่าเจอใหม่ ไปละ คิดว่าโคตรในสัตว์ โอเคเราออกเดินทางกันดีกว่าก็เจอรถก็ดีหน่อย เราได้เก็บของไวขึ้น เดี๋ยวเราก็มันมานี่ต่อ แล้วจะเอารถให้แม่ง ไปดีกว่า ก็อันนี้ก็สุดท้ายครับเราว่าจะหารถเอามาให้เขานะครับสุดท้ายก็ไม่เจอรถสักคันเลยเนาะ ก็ค่อนข้างจะไม่เจอเลยนะครับผม รถมันน้อยมากเลยนะรถ drop เนี่ย หาเจอยากมากเนาะเพราะว่าถ้าเราเจอรถเราจะได้เรียกปิดแต่เพื่อเรียกซอมบี้ได้เนาะ แต่เราไม่มีนะครับผมผลสรุปก็คือ ผมก็ต้องหยุดพักผ่อนนะครับผมเพราะว่าเล่นครบ3ชั่วโมงพอดีเป๊ะๆนะครับผม ก็จริงๆผมเพิ่งกลับมาจากที่ทำงานด้วยแหละ ทั้งตอนเล่นเกม ตอนช่วงอัดคลิปกับตอนตัดต่อก็เหมือนกันครับผมง่วงนอนมาก นะครับผมโอเคถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนฮิปโปสปีดนะตอนนี้ผมกำลังลง mod อยู่นะครับผมอาจจะมี mod drift กับ mod รถนะครับผม คารถนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากรู้วิธีการลงบอกได้นะครับของภาคอันบอลนะยกเว้นภาคฮิตภาคที่ผมไม่รู้ว่าลงยังไง ลงแต่ภาพบอลนะครับผมตัว mod เนาะแต่ตัวคลิปจะลงตอนไหนก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมโอเคถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้นะครับผมคอนเทนต์เรื่องราว การใช้ชีวิตในเกมเซเว่นไม่ใช่สิเกม WarZ ก็ กดไลค์กด Subscribe นะครับ Subscribe ก็คือติดตามนะครับแล้วอย่าลืมแชร์ด้วยนะครับผมแต่ตอนนี้ขอตัวก่อนละ บาย